สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่องหัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะเมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลังวันนี้ใช้ไพ่ชุด Two Heart Intuitive Tarot และ Crystal Angels Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล และธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข1 3 4 5 6 7 9 10 14 41 18 81และ77วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Six of Discs พลังงานของใครคนหนึ่ง อยากจะกลับมาให้ความยุติธรรม กลับมาทำสิ่งที่ดีๆให้กับคุณบ้าง คุณเนี่ยเหมือนนางฟ้าในใจเขาเลยนะ คุณไปสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ไปสร้างความรู้สึกที่ดีภายในหัวใจของเขา เขาอยากที่จะกลับมาตอบแทน อยากกลับมาให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือหากในอดีตคุณเคยหยิบยื่นช่วยเหลือเขาในเรื่องการเงิน ช่วยเหลือเขาในเรื่องการงาน หรือความสุขทางใจใดๆ เขาเห็นคุณค่า เขาอยากที่จะได้รับโอกาส ที่จะเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง Page of Swords เขาอยากที่จะกลับมาโดยเร็ว ตอนนี้ใจเขาร้อนมากๆ ไม่อาจที่จะกอดเก็บความต้องการ ในการที่จะกลับมาพบเจอคุณ ในการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ วันนี้เขาชัดเจนในหัวใจแล้ว หากในอดีตเขามีคำพูดการกระทำใดที่ทำให้คุณเสียใจ วันนี้พลังงานเขาเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนนี้เขามีปีก เขากลับมาด้วยพลังงานของเทวดา กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ เป็นคนที่นิสัยดีขึ้น Nine of Swords เขาปวดหัวเครียดคิดมากเรื่องคุณมานานละ ไม่อาจที่จะลืมคุณ ไม่อาจที่จะลบคุณออกจากสมอง ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บปวด เขาเคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ ในอดีตใครคนนี้ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณเครียดคิดมาก ความผิดที่เขาทำกับคุณเนี่ยหนักหนาสาหัส บางคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง บางคนตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หลอกลวงคุณในเรื่องการเงิน ในเรื่องเซ็กส์นะ หรือว่าเข้ามาเห็นคุณเป็นตัวเลือก ไม่มีความชัดเจนจริงจังใด วันนี้เขาอยู่กับความรู้สึกผิด ทุกข์ทรมานกับการกระทำของตัวเขาเองที่เคยทำร้ายคุณ Three of Discs เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆ อยากมาเคลียร์ใจ อยากกลับมาอธิบาย หรือว่ามาบอกคุณว่าเขาหายไปเนี่ย เขาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนชีวิตทัศนคติหลายๆอย่างให้เป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์ อยากเรียนรู้ศึกษาดูใจคุณให้ลึกซึ้งกว่าเดิม Prince of Discs หากในอดีตเขาเคยเอาเปรียบคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาก็จะกลับมาให้ความชัดเจนจริงจัง ถ้าเขาเคยเอาเปรียบคุณเรื่องการเงิน เขาจะกลับมาคืนเงินคุณ และเป็นฝ่ายให้เป็นฝ่าย support ดูแลคุณ หรือถ้าเขาเคยเอาเปรียบคุณ ไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์เลย เป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียว เขาจะกลับมาเป็นผู้ให้ เขาเตรียมของเอาไว้ให้คุณ อาจเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือของที่มีมูลค่า หรือของที่จะทำให้คุณรู้ได้ว่าเขารักคุณ เขาจะกลับมาพร้อมกับความมั่นคง ในเรื่องความรู้สึกทางใจ กลับมาพร้อมกับความมั่นคงในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หากในอดีตเขามีภาระหนี้สินมีปัญหาเรื่องการเงิน มีแต่คุณที่ยื่นมือไปช่วย วันเนี้ยชีวิตเขาดีขึ้นแล้ว เขามีการเงินที่คล่องตัวขึ้น จะมาคืนเงิน จะมาจ่าย จะมาเปย์ จะมาหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับคุณ Six of Wands เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ จะทำให้สถานการณ์ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้คลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาอยากไปต่อกับคุณ จนถึงขั้นจริงจัง แต่งงานมั่นหมาย เขาอยากให้คุณเป็นเหมือนแม่นก คอยเฝ้ารังรัก หมายถึงเป็นภรรยาเขาเป็นแม่ของลูกเขา ตัวของเขามีคนเข้าหามาก เขาเป็นคนมีเสน่ห์ แต่เขาก็ได้รู้แล้วว่าไม่มีใครที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ มีเพียงคุณเท่านั้น มอบมงให้เลยนะผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นเป็นแค่อีกาดำ เข้ามาทำให้เขาทุกข์ใจ เข้ามาทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่าย มีเพียงคุณที่เขาเห็นคุณค่า นะคุณนี่แหละคู่ควรละ ที่เขาจะขยับพัฒนาความสัมพันธ์ หรือให้ตำแหน่งสถานภาพความรักที่ชัดเจน เขาอยากจะเข้าหาคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขารู้สึกว่าการที่ได้พบเจอคุณทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปหลายสิ่งหลายอย่าง เขาเติบโตขึ้นนิสัยดีขึ้น เขาเชื่อว่าการพบเจอกันของคุณและเขา หรือความรู้สึกรักที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องของโชคชะตา เชื่อว่าคุณคือพรหมลิขิต คือคู่แท้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาเพื่อเขา Five of Wands ในอดีตเขาร้ายกาจมากเลยคนเนี้ย ความคิดเขาเนี่ยเป็นอสรพิษ คิดไม่ดีกับคุณ พูดไม่ดีกับคุณ คิดที่จะเอาเปรียบหาผลประโยชน์นะ มีแต่ความรู้สึกที่ไม่จริงใจ ไม่จริงจัง พลังงานวันนี้ความคิดของเขาเนี่ยมีดอกทานตะวัน เหมือนคุณน่ะ ที่ไปนำแสงสว่าง หมายถึงเขาเป็นคนที่มีทัศนคติดีขึ้น คิดบวกมากขึ้น แล้วก็คิดดีกับคุณอย่างมาก คุณคือความหวัง คุณคือแสงสว่างที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงพลังงาน เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครคนนี้ให้เป็นคนที่ดีขึ้น Two of Cups เขาอยากเจอคุณ เขาอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณ อยากที่จะอยู่ในบรรยากาศโรแมนติก อยากพาคุณไปเปิดตัว ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ไปเจอเพื่อนฝูง ไปเจอครอบครัว คิดไปไกลถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย อยากจะจัดงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลองงานวิวาห์ที่ริมทะเล Seven of Swords ในอดีตคนคนนี้เขาทำร้ายคุณ โกหกปิดบัง พูดไม่จริง หรือสัญญาสิ่งใดแล้วไม่เคยทำได้ รับปากอะไรไว้ก็ผิดคำพูดเสมอ หรือพลังงานที่เลวร้ายกว่านั้นคือเข้ามาหลอกคุณน่ะ แล้วสุดท้ายก็แพ้ความดี สุดท้ายกลายเป็นความรัก ใครคนนี้วางแผนการเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ตั้งใจมากๆที่จะเข้ามารักคุณ อย่างมีแบบแผน แล้วก็จะเข้ามาเพื่อเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ แผนเนี้ยที่เขาคิดเป็นเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ คุณจะต้องยอมที่จะเปิดใจคบหาเขา คุณจะต้องรักเขาอีกครั้ง Seven of Discs แผนการนั้นคือการกลับมาเปิดเผยความรู้สึก บอกความจริงในหัวใจอย่างจริงใจอย่างที่เขาไม่เคยทำ เขาได้ถอดหน้ากากออกแล้ว ไม่มีการปิดบังซ่อนเร้น โกหกต่อสิ่งใด เขาจะบอกความจริงทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้จักเขามากขึ้น ให้คุณได้รู้หัวใจเขาว่าเขารักคุณมากมาย คุณคือความสุข คุณคือความอบอุ่นหัวใจ ข้างหลังเนี่ยมีพลังงานไพ่เดอะซัน เป็นแสงสว่าง เป็นคนสำคัญคนเดียว ที่เขาอยากจะให้อยู่เคียงข้าง อยากจะให้เป็นแม่ของลูก เขาคิดเยอะแล้วนะเนี่ย เขาอยากครอบครองคุณ นะอยากมีลูกกับคุณ อยากให้คุณเป็นภรรยาเขา และเขาจะยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขานับถือคุณเคารพคุณ ทุกคำพูดที่คุณบอกเขาสอนเขา ทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่คุณพูดถูกต้อง วันนี้เขาก็จะยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง จะเชื่อคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่ดื้อรั้น จะไม่ขัดแย้ง จะไม่มีประเด็นปัญหาหรือทะเลาะกันเหมือนในอดีต The Emperor พลังงานใครคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้ ชอบควบคุมความสัมพันธ์ มีความเป็นผู้นำ ตัวของเขารู้สึกว่าเขาแอบมองคุณแอบศึกษาดูใจคุณมานานละ แอบดูแอบส่องอย่างหนัก ใครคนนี้มีเซนส์สัมผัสพิเศษ เขารู้สึกมั่นใจขึ้นทุกวันว่าคุณคือคู่แท้ของเขา อยากที่จะเข้ามาดูแลคุณ เป็นครอบครัวกับคุณ พลังงานใครคนนี้มีพลังงานคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษา นะหรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอหรืออยู่ต่างแดน มีพลังงานความเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คนคนนี้หน้าที่การงานดี การเงินดี เขาอยากที่จะเข้ามาดูแลคุณในทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง สอดส่องดูแลชีวิตคุณ อยากให้คุณมีความสุขอบอุ่นหัวใจ Wheel of Fortune เขาเชื่อมากๆว่าคุณกับเขาคือโชคชะตา คุณสองคนเนี่ยเป็นพลังงานความห่างไกล เป็นคนห่างไกล หรือการใช้ชีวิต ไม่สามารถที่จะโคจรมาเจอกันได้ นี่คือการพบเจอจากโชคชะตาจัดสรรอย่างแท้จริง เขาเชื่อว่าเป็นคุณ เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณ เลิกคิดถึงคุณได้ ได้แต่ยอมรับยอมแพ้โชคชะตา เดินตามกงล้อของโชคชะตา ให้โชคชะตานำทาง ให้โชคชะตาจัดสรรเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาไม่อาจจะต่อต้านต่อสิ่งใด เขายอมแพ้ต่อโชคชะตา จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ ตามคำสั่งของจักรวาล ตามสิ่งที่ถูกลิขิตจัดสรรมา เพื่อให้เป็นคู่แท้คู่ที่ดีของคุณ Five of Cups มีความรู้สึกสำนึกผิดและเสียใจอย่างมาก กับเหตุการณ์ในอดีตที่เขาเคยทำร้ายคุณ ทำให้คุณน้อยใจเสียใจ วันนี้ความเจ็บปวดนี้จะจางหายได้ก็ต่อเมื่อเขากลับมา เปลี่ยนแปลงสถานการณ์กลับมาทำดีกับคุณ การเยียวยาหัวใจคุณจากความเจ็บปวด เพราะคำพูดและการกระทำของเขาในอดีต คือสิ่งเดียวที่จะเยียวยาบาดแผลหรือความเจ็บปวดความรู้สึกผิดในหัวใจของเขา Temperance การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากกำลังจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ เขายอมแพ้โชคชะตาโดยดี โชคชะตาบีบคั้นเขาให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าหากเขาไม่เปลี่ยนแปลง ชีวิตเขามีแต่ปัญหาประเดประดังรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินรวมถึงความรักของคุณ เขาทุกข์จนต้องยอมพ่ายแพ้ ยอมปล่อยละทิ้งพลังงานจิตวิญญาณเดิมๆ ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยพลังงานที่ดีขึ้น เป็นเทวดานางฟ้ามีบุญศีลเสมอกันกับคุณ มีการรับการให้ที่เท่าเทียมกันกับคุณ Ten of Discs เขามั่นคงต่อคุณมากๆ รักเดียวใจเดียว รักคุณเต็มหัวใจ อยากที่จะให้คุณเป็นครอบครัว อยากแต่งงานมั่นหมาย อยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอุดมสมบูรณ์ ถ้าหากเป็นคนทางไกล เขากำลังคิดวางแผนในการโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน เพื่อจะสร้างครอบครัวอย่างจริงจัง ใครคนนี้จะเข้ามาเป็นความมั่นคง คุณจะมีความสุขในชีวิตในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งเรื่องการเงิน ทั้งความสุขทางใจ ความรักของเขาเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จากคนร้ายๆในอดีตนะเขากลับมาด้วยพลังงานใหม่ เป็นพลังงานคู่แท้ คู่ที่บุญศีลเสมอกัน ความดีเสมอกัน เขายอมแพ้และกับโชคชะตา เขาจะกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขายอมแพ้โชคชะตาจะกลับมาเป็นรักที่ดีของคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Unconventionality ความแหวกแนว คุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ เป็นส่วนสำคัญของจุดมุ่งหมายในชีวิต และเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกแตกต่างจากคนอื่น ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า ใครคนเนี้ยที่เขารักคุณน่ะ ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างคุณเลย พลังงานคุณโดดเด่นมีเอกลักษณ์ ทำให้เกิดแรงเสน่หาเป็นความรักและลุ่มหลงในตัวคุณ แล้วคุณเนี่ยมีหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนคุณ แล้วคุณก็ไม่เหมือนใคร ความแตกต่างนี้เป็นความแตกต่างที่โดดเด่น และสร้างแรงดึงดูด สร้างแรงปรารถนาในรักให้เกิดขึ้นกับเขาอย่างมาก Stay strong in your faith จงเข้มแข็งในศรัทธาของคุณ ผลลัพธ์เชิงบวกขึ้นอยู่กับการมีทัศนคติเชิงบวก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณคิดดีคิดบวก ถึงแม้ว่าใครคนเนี้ยเขาเคยมีมุมที่มืดดำ เคยมีมุมที่ไม่ดี ทำร้ายคุณ เอาเปรียบคุณ ตั้งใจจะมาหลอกลวงคุณหรือเข้ามาในความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ แต่โปรดเชื่อและศรัทธาในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลปกป้องคุณเสมอ ขอเพียงคุณเชื่อว่าท่านจะจัดสรรสิ่งที่คู่ควรให้กับคุณ ในเมื่อคุณเป็นคนดี เป็นคนที่มีคุณค่า ใครคนนี้ถ้าจะกลับมาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะอนุญาตก็ต่อเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงพลังงาน เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีพลังงานความดีเท่าเทียมกับคุณเท่านั้น โปรดจงเชื่อและศรัทธาในความรักที่สมหวัง ในคู่ครองความรักที่คู่ควรกับคุณ Wellness สุขภาพ การฟื้นฟูสุขภาพและความสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ที่นี่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากให้คุณรักตัวเองให้มากๆ กลับมาดูแลตัวเอง ทำสุขภาพใจสุขภาพกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ เพราะว่าในอนาคตอีกไม่นานนี้ คุณจะต้องมีหน้าที่อันยิ่งใหญ่ นั่นคือการเป็นภรรยา เป็นแม่ของลูก ร่างกายและจิตใจจำเป็นต้องแข็งแรงอย่างมาก หรือว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะตั้งครรภ์ ฉะนั้นเรื่องการดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรง เป็นสิ่งที่สำคัญ Make time for self-care หาเวลาดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้ พลังงานในทิศทางเดียวกันเลยกับไพ่ใบที่แล้วเนี่ย เรื่องสุขภาพเรื่องการดูแลตัวเอง นะ มีเกณฑ์อย่างมากเลยนะ ที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง หน้ามือเป็นหลังมือ คุณจะต้องใช้พละกำลังวังชา ทั้งเรื่องสติปัญญา หัวใจที่แข็งแกร่ง ร่างกายที่แข็งแรง หรือหมายถึงในอดีต คุณทุกข์เครียดเรื่องเขา คุณมัวแต่รักเขา ไม่ได้รักตัวเอง ไม่ได้ดูแลตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเอง และเมื่อคุณดูแลตัวเองได้ดีพอ พลังงานของเขาเนี่ยจะยิ่งอยากมาดูแลคุณ Ceremonies and Celebrations พิธีการและการเฉลิมฉลอง เป็นช่วงเวลาแห่งชีวิตที่สำคัญ เช่น งานแต่งงาน วันเกิด ปริญญา หรือวันครบรอบ เหตุการณ์สำคัญ เขาอาจติดต่อสื่อสารกลับมาเคลียร์ใจ ติดต่อสื่อสารกลับมาสารภาพรัก สารภาพผิด สารภาพบาปกับปัญหาเดิมๆ หรือกลับมาขอคุณแต่งงานมั่นหมาย นะในวันสำคัญต่างๆ คือวันเกิดของคุณและเขา วันที่คุณรับปริญญา วันที่สำเร็จการศึกษา หรือวันครบรอบ วันที่รู้จักกันของคุณสองคน พิธีการทางศาสนา พิธีการทางสังคม หมายถึงการแต่งงาน การจดทะเบียนสมรส การป่าวประกาศบอกสังคม ถึงการเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ Control Issue ปัญหาการควบคุม ใช้กำลังและพลังที่พระเจ้าประทานให้แทนที่จะกล่าวว่าคนอื่นอาจพยายามควบคุม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า เชื่อในพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลสื่อสารถึงคุณ คุณเชื่อเซนส์เชื่อความรู้สึกและจิตวิญญาณภายในของคุณได้ แล้วไม่ต้องกลัวด้วย ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ใครมาบังคับบงการหรือควบคุมคุณ คุณจะได้รับแต่คนที่คู่ควรพลังงานที่เหมาะสม ขอเพียงคุณเชื่อมั่น หรืออีกความหมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลบอกคุณว่า อย่าทำพลังงานที่ควบคุมใคร หรืออยากควบคุมวงการ ให้เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นดั่งใจ ทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสม การควบคุมใดๆ ไม่อาจเป็นผลและยังจะสร้างพลังงานที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อีกด้วย Divine Intervention การแทรกแซงของพระเจ้า พระเจ้าทรงส่งปาฏิหาริย์มาตอบคำอธิษฐานที่จริงใจ คุณกำลังจะได้รับพรอันยิ่งใหญ่ หากคุณเคยขอพรอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้สมหวังในความรัก ขอให้เจอความรักที่ดี ขอให้เจอความรักที่เท่าเทียมเท่ากัน คุณเจอละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ประทานคู่ที่เหมาะสมคู่ควรให้คุณ การแทรกแซงของพระเจ้านี้ หมายถึงคุณและเขาเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้ยินคำว่าลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าเพิ่งดีใจไป ใครก็ตามที่เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บททดสอบจะมาก อุปสรรคปัญหาจะเยอะ พลังงานของคุณจะต้องผ่านบททดสอบจนกว่าคุณจะแข็งแกร่งได้ จนกว่าคุณจะมีพลังงานทัศนคติที่เป็นคุณค่าต่อโลกใบนี้ เมื่อนั้นแหละคุณจึงจะได้ของขวัญจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปถ้าหากคุณจะเริ่มต้นจริงจัง ที่จะพัฒนาตัวเอง ทั้งภายนอกและภายในจิตวิญญาณ ทุกคำอธิษฐานใดเกี่ยวกับความรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกำลังจะประทานให้คุณด้วยความรัก ด้วยความเมตตาและความจริงใจ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ